สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง Amin TV อีกครั้งหนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าหลังเลือกตั้งไปแล้วเนี่ย ทิศทางของ rider อาชีพ rider ที่บางคนเข้าใจ บางคนไม่เข้าใจนะครับ จะเป็นในทิศทางไหนนะครับ ค่ารอบที่ถูกต่ำลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ด้วยความที่ว่าบริษัท Delivery ต้องการกำไร เพราะว่าหนึ่งก่อนหน้านี้เขาได้อ่าอัด incentive ทั้งโบนัสคนขับ ทั้งโบนัสร้านค้า ทั้งโปรโมชั่นเอาลูกค้า มันเลยทำให้เงินที่เขาเอามา burn ในธุรกิจเนี้ย มันจมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เขาได้ไปคือ Database ฐานลูกค้านะครับ rider ฐานร้านค้านะครับ Database ของลูกค้าสิ่งที่เขาได้ไป แต่แน่นอนคู่แข่งมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกคนทุกบริษัทที่ใหญ่ๆก็อยากจะทำเห็นว่ามันเป็นธุรกิจที่น่าสนใจน่าลอง เพราะว่ามันเป็น Delivery ส่งอาหารถูกปะคนเราต้องกินตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าหลังจากเลือกตั้งอ่ะ มันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเฮียเฮียไปวิเคราะห์สรุปของเฮียเนาะแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าหลังเลือกตั้งมันจะเปลี่ยนแปลงไปในมากกว่านี้ไหมนะครับ อันนี้จะดูในมุมของ rider เนาะ rider ที่เป็นส่งอาหารละกัน แต่ไม่ได้ดูเรื่องเรื่องของอ่า Grab วิน เพราะ Grab วินเนี่ยมันไปอิงกับตัวของ Grab Car ที่มันเป็นรับอ่ารับคนผ่านแอปพลิเคชัน อันนั้นมันก็ใกล้จะถูกกฎหมาย มันใกล้ที่จะแบบจัดการได้แล้วแหละแต่ไอ้ Delivery เนี่ยครับ มันจะมีปัญหาส่วนหนึ่งคือทางบริษัทเนี่ยมันคิดว่าเราเป็น partner ไม่จำเป็นต้องดูแลเรา เราไม่ใช่พนักงานเขา เราเจ็บป่วยอุบัติเหตุอะไร เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเรานะครับ เราต้องดูแลตัวเอง ต้องใช้พรบรถยนต์ใช้ประกันถ้าถ้าคนเคยทำงานมาแล้ว ลาออกมาก็ใช้ประกันมสามสิบเก้าเพื่อเก็บไว้รักษาตัวเองเมื่อตัวเองยามเจ็บป่วยโดยการที่ไม่ต้องไปประกันสังคมเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องไปสิทธิ์บัตรทองนะครับสิทธิ์บัตรทองกับสิทธิ์ประกันสังคมมันก็ต่างกันนะสิทธิ์บัตรทองก็คือเอกชนล้วนๆสิทธิ์อ่าประกันสังคมยังเป็นรัฐบาลถูกปะมันยังมีหน่วยงานเข้าไปเอ้ยไม่ใช่มันเป็นเอกชนนะครับสิทธิ์ประกันสังคมเนี่ยมันเข้าไปในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมันยังมีส่วนที่เป็นประกันสังคมมันยังรวดเร็วอยู่นะครับใครซื้อใครไม่ซื้อประกันก็จะลำบากหน่อยประกันมอเตอร์ไซค์ประกันอุบัติเหตุที่อาจจะต้องซื้อเองการมอเตอร์ไซค์ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน ประกันอุบัติเหตุก็ตกเดือนละประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย หรือพันหนึ่งที่ที่ต้องซื้อถูกปะนะครับประกันอุบัติเหตุเนี่ยเป็นการจ่ายจ่ายทิ้งอย่างเดียวเลยไม่เกิดอุบัติเหตุก็ไม่ต้องใช้แต่แน่นอนไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ ไอ้เคสพวกนี้บริษัทไม่ต้องรับผิดชอบเราเลยเพราะว่าเขาบอกเราว่าเป็นแค่ partner เมื่อเกิดอะไรขึ้นมามันจริงๆอ่ะ พอหลังเลือกตั้งไอ้ตัวเนี้ยอยากให้ ทำกฎหมายมาไปบังคับเขาคือไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นที่บริษัทต้องจ่ายทั้งหมด แต่ให้บริษัทช่วยนิดนึงเมื่ออ่าบริษัทก่อนหน้านี้ก็จะมีเงื่อนไขว่าคุณก็ต้องวิ่งให้เราครบตามรอบที่เรากำหนดแต่แน่นอนครับเมื่อเราวิ่งครบแล้วอะในเดือนถัดไปเราก็ต้องวิ่งครบด้วยถูกปะ สามสิบวันวิ่งครบเขาก็จ่ายประกันในเดือนถัดไปให้อ่ะเอาง่ายๆคิดว่ามันก็โอเคส่วนหนึ่ง นะครับแต่ณวันหนึ่งเนี่ยเขาปรับลดค่ารอบเราลงเรื่อยๆมีการ อ่าทำรับคนมาใหม่เพราะว่า ไอคนที่วิ่งอยู่เนี่ยไม่วิ่ง ไอ ดี ยังอยู่นะแต่ไม่ยอมวิ่งเพราะว่าอะไรค่ารอบมันถูกเขาเลยก็ต้องรับมาใหม่ นะครับมันก็เลยเกิดการหมุนเวียน นะครับ ในส่วนตรงนี้อ่าเฮียเข้าใจนะว่าบริษัทก็ต้องให้ rider วิ่งให้ครบก่อนเขาถึงจ่ายให้ประกันแต่แน่นอนนะครับถ้า สมมุติว่า เดือนถัดไปเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาล่ะ วิ่งสมมุติวิ่งไปเป้าคือห้าร้อยงาน ได้ประกันเดือนหน้าแต่วิ่งไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบงาน ประกันไม่ได้ แต่เกิดอุบัติเหตุปุ๊บต้องพักอีกประมาณ สามถึงหก เดือนเนี่ยแหละปัญหาตรงนี้แหละคือไม่มี ไม่มีกองทุนที่จะไป support เขาว่า ไอ้ สามถึงหก เดือนเนี้ยหรืออาจจะพักแค่อาทิตย์หนึ่งละกันสองอาทิตย์ละกันเนี่ยไอ้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยรอบมันหายไป รายได้ก็หายไปด้วยแต่ไม่มีใครไป support เขา ฮะถูกไหม ตรงนี้ก็อยากจะให้เกิดขึ้นคือไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องออกทั้งหมดก็ได้ รัดหล่อนอ่ามีการอันนี้ลงมาบางแอปก็มีการทำโปรโมชั่นแต่อยากให้มีกฎหมายไปบังคับเขาเลยว่าเขาต้อง ทำนะ อ่าต้องทำ ต้องบังคับคือต้องบังคับ rider ต้องทำแต่จริงๆอ่ะ rider ก็ทำด้วยตัวเองก็ได้แต่แน่นอนภาระมันตกที่ rider ถูกปะ ปัญหาก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือค่ารอบควรเป็นค่ารอบราคากลาง หัวเมืองราคาหนึ่งเมืองรองราคาหนึ่ง ถูกไหมแต่เป็นราคาต้องสมเหตุสมผลไม่ใช่ เหลือสิบบาทสิบห้าบาทสิบเจ็ดบาทไม่ใช่ ราคา ต้องเป็นเป็นตามระยะทางเท่านั้น วิ่งไปตาม จี พี เอส เท่านั้นไม่เหมือน Panda ที่วิ่งตามรัศมีไม่เอานะอันนั้นก็ต้องไปบังคับเขาว่าคุณต้องออกแบบให้เป็นรัศมีอ่ะเป็นตาม จี พี เอส เท่านั้นอันนี้ต้องไปบังคับเขา ค่ารอบต้องเท่านี้แล้วในอนาคตต้องเพิ่ม นะต้องเพิ่มให้เขาด้วยไม่ใช่ว่า พอซื้อปุ๊บลดราคานะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับราคา rider ต้องมีมาตรฐานไม่ใช่ว่าจะปรับลดเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับอันนี้ต้องมีกฎหมายเข้าไปแทรกแซงเข้าไปดูแล แล้วรัฐบาล ภาคเอกชนต้องตั้งทีมขึ้นมาเป็นทีมหนึ่งเลยเป็น อาจจะต้องเป็นหน่วยงานหน่วยงานอะไรเนี่ยดูแลอันนี้โดยเฉพาะเพราะมันเป็นใหม่มากๆนะครับมันมีการโอ้โหโยงใยกันไปหมดนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับ อ่าเรื่องของร้านค้า ร้านค้าก็มีส่วน นะครับร้านค้าโดนเก็บ จี พี นะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้ดู จี พี ว่าเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสม เมื่อเก็บ จี พี เกิดอะไรขึ้นเกิดปัญหาคือ ราคาราคาอาหารมันแพงขึ้นไปเพราะว่าร้านค้าต้องบวก จี พี ขึ้นไป บวกแรงมากอาหารก็แพงมาก ลูกค้าก็ไม่สั่ง อันนี้ก็อยากให้มีหน่วยงานเข้าไปควบคุมว่า จี พี ต้องเท่าไหร่ แล้วเมื่ออาหารน่ะสั่งในราคาที่สูงขึ้นน่ะ จี พี ควรจะต่ำลงด้วยซ้ำ หรือถ้าร้านค้าร้านนั้นน่ะ ทำยอดขายต่อเดือน ก็ต้องมีส่วนลด จี พี ให้เขา ไม่ใช่แบบไปทำ อ่าลับๆกับเชนใหญ่ๆ ให้ จี พี ที่ถูกอีกร้านเล็กๆล่ะ จี พี ก็โดนไปที่สามสิบถูกไหม อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งอยากให้ทำเหมือนกันเรื่องลูกค้าสั่งของแล้วไม่รับเคสนี้ก็น่าจะเป็นมีอีกหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งเลย รับเรื่องโดยเฉพาะฟ้องร้องลูกค้าที่สั่งแล้วไม่รับไอ้สั่งแล้วไม่รับหลับเนี่ยโอเคเข้าใจได้แต่สั่งแล้วแกล้ง เคสนี้ต้องมีกฎหมายมาบังคับแล้วฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย แล้วรายชื่อลูกค้าตรงนี้ ต้องลิงก์ไปยังทุกแอปพลิเคชันแอปมาใหม่ต้องเอาชื่อลูกค้าคนนี้เข้าไปใส่ด้วยเพราะอะไรลูกค้าคนนี้ มันไม่ควรสั่งอาหารมันไม่ควรได้รับการสั่งอาหารจากทุกแอปพลิเคชันเพราะอะไร คุณแกล้งพวกเราคุณไม่มีจิตสำนึก เคสนี้ก็ต้องทำ นะครับ เคยเห็นก็เห็นข่าวกันบ่อยไอ้นี่ ถูกปะว่าไอเนี่ย สั่งมาแกล้ง rider มากันทีสี่ห้าสี่ห้าคนมีบางเคสมาเกือบสิบคนก็มี เคสเนี้ยบริษัท ไม่ต้องจริงๆอ่ะไม่ต้องไปไว้หน้าลูกค้าพวกนี้ด้วยซ้ำมันไม่ใช่ลูกค้ามันเป็นคนแกล้งอ่ะก็เคสของลูกค้าสั่งแกล้งเหมือนกันอันนี้เคสนี้ก็เหมือนกันครับหรือใครมีอะไรที่จะ นำเสนอก็ลองพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับเคสก็ได้ประมาณนี้เพราะไอ้ลูกค้าเคสพวกนี้ก็เหมือนกัน นะครับโอเควันนี้ก็พูดคุยไปเท่านี้เนาะวิเคราะห์กันว่า หลังจากการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ไหมแต่ก็คิดว่า ก็ต้องดูกันต่อไป นะครับแต่ว่าเราก็เอาข้อมูลลงไว้ในช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเผื่อ พรรคการเมืองบางพรรคได้เข้ามาดูคลิปจะได้เอาไปเป็นข้อมูลได้ นะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Amin TV ให้ตีด้วย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับสวัสดีครับ